ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อเซียนฟ้าปิ้น
สวัสดีครับผม
เป็นเป็นจังไหนพ่อ
ผมซื้อวะ
เออ
ผมซื้อวะ
<laughs> โอ้สามตัวแตกพ่อ
เออให้ตัวสองตัวคนแล้ว
เฮ้อ เฮ้อ
สองตัวกับหกสองนั่นดิ
เออแมน
หกหกสามมันสี่ศูนย์นั่นดิ
เออแมนครับผมตรงๆเลยเหรอพ่อ
อืม
หก
สามตัวสามตัวมาสี่กลับขึ้นมาไปตัวสองทั้งวางสุด
อ่ะ โอ้นี่พี่น้อง พ่อเซียนฟ้าปิ้นพี่น้อง
เออ
หกสองหก หกสองหกแล้วก็หกสองพี่น้องที่วงกลมให้เนาะ
เออวงกลมที่แค่สามสองสามคู่กันนั่นละ
อ่าวงกลมให้ หกสองหาหนึ่งเนาะแค่นั้น
รางวัลที่สามออกคือเก่า
เฮ้อ
รางวัลที่สามไปออกตัวเก่าเปลี่ยนแต่แค่หันไว้ทางซื่อ
ที่
เออแปดแปดเก้า เก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดบาทเจ็ดศูนย์เก้าเรียกว่าเก้าศูนย์เจ็ดบาท
อืม
เอาตัวเก่ามาจากอีก
อ่า
ออกรางวัลที่สามคือเก่า
ออกรอบที่สามคือเก่า
เออ
อ้าพี่น้อง อ้าพี่น้องเป็นยังไง มีโชคมีหมานครับพ่อเซียนฟ้าปิ้นว่าพี่น้อง
เออเอาหมายเลขบัญชีไปคนนี้ไปให้คนอยากได้
แตก โอ้ เดี๋ยวจะคุยกันพ่อ
เออเดี๋ยวจังที่การนำห้องหนึ่งชาได้เด้อ
อ่า เอาพี่น้องผู้ใดมีโชคมีหมานกะติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเด้อใครมีโชคมีหมานอ่า
เออ
เนาะกะ
เออ
โอ
มาทางมัน้นั่นมาให้ตองมาให้นี่มาให้
จังบ่พอพอจังบ่สามตัวนี่
ฮะ
จังบ่
ว่าอยากว่าว่าเลย
เฮ้
งวดหน้าให้สิครับ
โอ้ ที่ ป้าโตป้าโตสามตัวแตก
อืม
เออฝันดีพ่อมันบ่พอฝันจังไดเกาะฝันมาจังไดเกาะ
งวดหน้าให้สิเขาครับ
ที่ เอา
เออ
สามตัวเขางวดงวดนาสิเขาตรงๆบ่ก็หมาย
มันก็สิตรงคือเก่ามันนั่นล่ะแต่อันเขาจับเลขให้ซื้อ
อ่ะ ฮะ
จับเลขให้ซื้อ
ที่
อืม
โอ้ฝันว่าคนมา
แต่ว่าจับตัวสองตัวไว้หกสองก็พอ
ครับผม
แต่มันก็เขาทำมันก็ถือว่าครับเนี่ย
เอากับเขาเต็มๆมานี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
งวดศูนย์หกกับเขาได้ไปบ่ปล่อยเลยชุดชุดศูนย์หก
ที่
เออเขาคือกันงวดหันเขาก็บอกมันบอกอยู่เลยเขาบ่ปล่อย
โอ้
ปล่อยชุดใหม่แค่
อ่ะ
ชุดออกศูนย์หกเขาบ่ให้เพราะว่าเขาเรียกว่าได้ชัดจอนเขาตื้น
ครับ อ่า
เออ เลขบ่ทันตอนมันก็เพราะวัดเขาเรียงกันอยู่
โอ้มันเลขสัญจรว่าหันเต้ก็เลยบ่อันนั้นเต้
เลยบ่บ่บ่กล้าปล่อยมันเป็นเลขสองสามคู่คือเก่านั่นล่ะแต่มันนั่นมีหก้ศูนย์นำบาง
โอ
ผมบ่บ่ปล่อยออกไป
อ่ะ อันนี้ก็ สามตัวสองคู่พี่น้องพ่อเสี้ยนฟ้าพี่พี่น้องเบิ่งงานนี้แค่นี้ครับผมเลขสูตรเพิ่นเนาะอ่าเข้าเต็มเต็มแล้วตัวนี้เพิ่นเน้นให้ได้นี่เน้นสองคู่ที่แรกเน้นสองคู่พี่น้องตัวนี้เป็นบ้านเลขที่เพิ่นฝันว่าคนมาเต็มเฮียนไม่ก็จะมาเต็มเฮียนคือว่าตัวนี้พ่อ
เออ
เฮ้
บ่บ่บ่ ว่าแต่หูเรื่องเราแง่มน่ะ
โอ้ เต้ <laughs> อ่าสิมาแสดงความยินดีพ่อกับคุณพ่อเนาะพี่น้องเนาะหลังจาก
แต่ยิ่งเขาเขาเขาจ่ายกันครึ่งเดียวของที่เห็นนี่
ที่
เออจ่ายกันครึ่งเดียว
อ้าว
เลขสามคู่นี่แหละเขาจ่ายครึ่งเดียว
ที่
อืมเลขสามคู่นี่แหละเขาจ่ายครึ่งเดียว
โอ้
มันมันมันดังเกินไปไหม
มันดังที่พ่อ
ดังเนี่ย
โอ้หาบ่ได้ที่หาหาได้ก็แต่ว่าก็ ครึ่งครึ่งที่
แต่แล้วแต่เขาจ่ายครึ่งเดียว
นะ
แต่หน่อยไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำเขากันเจ้ามือเขาเนี่ยไปเบิ่งรู้เงาขาสอก
โอ้ ที่ อ่า
คือเขาทายกกันเลย
อ่าโทษป่ะ โอ้เอาพ่อ สำหรับงวดวันที่ งวดวันที่หนึ่งอ่า ต่อไปเป็นได้ไดแนวทางเข้า
แนวทางว่าเขาไปปล่อยหรอกเพราะว่า มันต้องใส่เวลาคำนวณแน่
อ่าใส่เวลาคำนวณ
อืม
อ่า
เวลาคำนวณแน่
ต้องเฮ็ดดีๆก่อนจังออกอากาศได้เป็นบ่พอ
มันต้องพิจารณาดีๆก่อนว่าอันไหนสิเป็นอันไหน
เออ ปาดโธ่
บางที่ฉันเคยนับแล้วจักสองสามมื้อพุ่นน่ะเห็นบ่
เออ
สองสามมื้อเพราะว่ามันต้องเบิ่งพิจารณาบ่ว่าเลขมันตัวใดมันสิละมันสิแล่นตัวใดมันสินิ่ง
น่ะ
แต่มันจังสิเหลือมันคือความฝันมันก็ฝันบ่ได้นั่นนี่มันก็แม่นเลยดิ
ครับผม
เนี่ย
โอ
หลายงาน้โทรมาหลายคนที่เขาเจ้าได้ก็ได้
โอ้โอ้สามตัวเนาะพ่อเนาะไผไผสิว่ามันสิมาอีกเนาะหกหกว่านี่แม่
แต่อันทั่วประเทศเลยอ่ะ
ที่
อืมอันทั่วประเทศเลย
ปาโธ
อันทั่วประเทศนี่ครับมันสมมติว่าข่อยปล่อยไปมื้อนี้เขาก็ปิดเลยเขาบ่เอา
อ่ะ แต่ว่าดังข้ามขึ้นในตัวนี้เขาบอกเยอะดังคันว่าเซียนฟ้าปิดปล่อยมานี่หาบ่ได้ในตัวนี้
อืมถ้ามันถ้ามันเอาออกไปอย่างนี้ละเขาก็สั่งปิดเลยเลขสามชุด
ที่
มันมันข่อยบ่เอาหรอกมันก็อีหลี เหมือนมันออกอยู่ร้อยเอ็ดนั่นถ้ามันข่อยปล่อยสามชุดไปมันก็เข้า
อืม
เข้าคือกันมันบ่ปล่อยออกไป
ครับผม
อืม
โอ้พี่น้อง เอาไผมีโชคมีหมาน ก็ ยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อคือพ่อว่าคิดฮอดพ่อเนี่ยเพิ่นว่า เนาะอ่าผู้เจ้าของ
กลับไปดอกน้ำมันมันยังจ่อมือหมด
อ่า อ่า เอากดติดตามไว้เนาะพ่อเนาะ
เออก็ติดตามไป
กดติดตามไว้พี่น้องอ่าเซียนฟ้าปิ้นเลข เอาพ่อวงในสิได้บ่
เพิ่นเพิ่นได้บอกดอกทำไม
อ่า
เพิ่นได้ว่า
เอ่อต้องคุยกันสักก่อนอีกเพิ่นว่าเพิ่นจะให้บ่งวดนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะให้อีกสองงวดแม่นบ่งวดที่ผ่านมาน่ะ
มันสิเป็น งานกับเป็นงวดสุดท้าย
อ่า
เป็นงวดสุดท้ายมันสิให้มา
ครับผม
สิให้มาทางใดวันหูคือกันจ้ะ
อ่ายังไม่ได้ระบุวันเนาะพ่อเนาะ
เออนางเบิ่งมันออกมันไปมันซ้ำกันเบิดเลยนะ
ที่
เออมันซ้ำกันเบิด มันเป็นสี่สี่หาเนี่ยมันเป็นหาหาสี่ทั้งมันที่สอง
อืม <laughs>
โอ้ยฉันบอกเป็นหัวหน่อย
เออ เออ
แต่เป็นสี่สี่หามันก็โดนแล้ว
เอามันก็เต็มๆนะที่
อืมนี่มันเป็นหาสี่สี่จ้ะมันเป็นสี่สี่หา
อ่า มันออกกลับเด้
มันออกตัวกลับตัวมันหนามันออกตัวกลับ
อ่า ครับผม
แต่เลขตั้งสามตัวมีแต่คู่
อ่า อ่า
ว่าแต่การที่ชาวบ้านเขาก็มันก็คือว่าอะไรเนาะ
ครับ
ว่าเขาเพิ่นเฮ็ดมาเป็นสั่นก็ว่าไปตามเพิ่นว่าตัว
ตามเพิ่นว่าแหละ
เออ
โอ
แต่ว่าอย่างนี้
้ พี่น้อง อ่าสามตัวแตกสามตัวแตก สามตัวแตกครับสูตรเด็ดสูตรพ่อเสี้ยนฟ้าปีนพี่น้อง ปล่อยปุ๊บดัง
ว่า งวดที่นั่นมันมีงวดที่มันออกอยู่เฮ็ดน่ะมีอยู่ เก้าห้า ศูนย์ศูนย์หก
อ่า
สี่สามนี่งวดว่าหันอยู่ออกอยู่เฮ็ดน่ะมันมีเลยของบ่ให้บ่ให้ไผจะเข้า
โอ้ อ่าอ่าคือบ่บ่ได้ปล่อยงวดว่าหันบ่ได้ปล่อยศูนย์หก
เอองวดอยู่เฮ็ดบ่ได้ปล่อยชุดนี้
อ่า
ป่านนี้มันเขาเพิ่นไว้เขาไปออกในกรุงเทพแล้วก็ปล่อยชุดชุดนี้บานชุดเลย
ครับผม อืม
ชุดนี้มันสิเข้ากันติดต่อกันอยู่สองสามงวดแล้วมันสิเบรกงวดหนึง
อ่า
แล้วมันก็สิเบิ่นมันก็สิไล่ต่ออีกบัด
โอ้ถ้าว่าได้เข้าที่เข้าต่อกันอยู่สองสามงวดอยู่มันบ่พอ
เออเขาต่อกันสองสามงวดแล้วมันสิหยุดงวดหนึงแล้วก็สิมาเข้าต่อใหม่บัดเป็นซั่นนะ
อ่าอ่า
ตามเขาซ้อมเบิ่งอยู่นี่มันครับเขาเฮ็ดมาหลายๆงวด
อืม
เขาก็ว่ามันหลายงวดแล้วเนาะแต่ปีใหม่มา
อ่าอ่า ถ้าปีใหม่มากพี่น้อง คือเพิ่นพ่อว่าอีหลีเอากดติดตามกดรอไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับพ่อเซียนฟ้าปิ้นเนาะบ่รู้ว่ามื้อใดให้เพิ่นพิจารณาเบิ่งที่แน่ๆถ้าว่าเลขว่าจากนี้อ่ามีโอกาสดังสนั่นเนาะพ่อเนาะ
อืม
อ่า
จักสองสามมื้อ
อ่า หาได้ก็หาเนาะพ่อเนาะหาบ่ได้ก็ โอ้บ่ได้เฮ็ดเลยบ่พ่อหรือว่าจะได้บ่เยี่ยมๆบ่จักหน่อยได้บ่
มันก็บ่ทันได้เฮ็ด
ติ
เฮ็ดเสียไปไว้หลาย
กำลังดีใจอยู่ติกำลังดีใจอยู่
เออให้พิจารณาดีๆนะ
ติ เอ
มันก็เออเดี๋ยว
อคือว่ากัน
เดี๋ยวอัน ผู้สิจอบซุ่มไปเอาไปออกช่องก็มี
ติ
เออ
เอาพี่น้องกดติดตามไว้เลยเด้อครับผมเนาะสำหรับพ่อเซียนฟ้าปิ้นสูตรสามตัวแตก
วันที่
เนาะ
วันที่สิบเก้าได้ของที่สิบวัน
ฮะ
วันที่สิบเก้า
เอากดรอไว้เลยวันที่สิบเก้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะอ่าวันที่สิบเก้าจังจะปล่อย
เออสิบเก้าก็สิปล่อยสูตรออกไป
อ่า
วันที่สิบเก้าสิปล่อยสูตรออกไป
อ่า เอา กดรอไว้เนาะพ่อเนาะ
เออสูตรที่มันเข้านี่ละสิปล่อยให้
อ่าอ่าเอาเอาถ้าเขาขาได้เข้าเดี๋ยวจะเข้าต่อกันเลยเป็นบ่พอ
แต่เขาเออเขาต้องว่าสิ
อืม อ่าอ่าอ่า
มันก็อยู่มันก็มาเกี่ยวกับความฝันที่เราหล่ะมันเชียงแล้วมันก็จะได้เลย
อ่าอ่า
ชั่วมันก็คือเก่านั่นแหละบ่ได้ก็คือว่าบ่ได้
อ่าอ่า อ่าฝันฝันได้ก็คือมั่นใจเลยเนาะพ่อเนาะ
อืมก็คือจังเขาบอกเจ้าฟังนั่นน่ะเห็นว่า
อ่าอ่าอ่า เอา
ก็ฝันดีก็แล้วมันจังได้
ครับผมเอากดรอ
ฝันดีเหมือนแต่ว่าเอาปล่อยเอาเขาตั้งลงเบิดล่ะ
อ่าเอากดติดตามกดรอไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพ่อดะอ่าเซียนฟ้าปิ้นเนาะพ่อเนาะ อ่าเลขสูตรเลขคำนวณพี่น้องสามตัวแตกงวดนี้ อ่า อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะพ่อเนาะ
เออ
อ่า
ใจเย็นพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้ฟังยูทูบไปได้เบิ่ง
เฮ้ย
ยูทูบ ไปก็ใจเย็นๆได้ก็ได้ดอก
ใจ ใจเย็นๆเพิ่นว่าเอาพี่น้องกดติดตามกดรอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่เจ้าบ่จะเข้าไปเจ้าเข้าผู้ให้หลายเขาสิบ่รับผู้เจ้าเด้
อ่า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 เอา
เพราะว่าที่ดีไปสิบอก
พ่อยันมันอัดพี่น้องยันมันดังแต่งวดนี้ก็ยังว่าท้าบ่ได้เลยนี่เห็นบ่อ่า
เออ ได้อยู่แล้วก็จ่ายบาทละสามสิบห้าบาท
เอ๊ะท่านแล้วพี่น้อง กดรอไว้เลยครับผมสำหรับพ่อเซียนฟ้าปิ้น